ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปกันเนาะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำความสะอาดนะครับผมนี่นะครับโอ้ นี่คือขี้กบนะเพื่อนๆนะที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยจะให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะครับผมว่าขี้กบเนี่ยมันเป็นยังไงมันกินอะไรเข้าไปถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือเจ้าของขี้นะ <laughs> นี่คือขี้กบนะครับโอ้โหนี่คือขนไก่นะเพื่อนๆนะเละตุ้มเปะเละโอ้โหน่าเกลียดน่าชังจริงๆเลย <laughs> ใครกินข้าวอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่คือขี้กบนะครับหรืออุจจาระกบนั่นเองนะครับผมโอ้โห หลายศัพท์หลายคำพูดเหลือเกินบางกันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนนะเนี่ยที่เป็นขุยเป็นขุยเต็มอยู่นี่ก็ใช่นะครับเป็นปีกไก่หรือขนไก่นั่นเองนะเพราะผมให้มันกินลูกเจี๊ยบนะครับเพื่อนๆนะ โอ้ยมา เดี๋ยวผมว่าจะย้ายน้องกบออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำความสะอาดเนี่ยต้องย้ายออกก่อนเนาะจะได้ทำความสะอาดง่ายๆวิธีจับกบเนี่ยต้องจับจากด้านหลังนะครับถ้าเข้าด้านหน้าอาจจะโดนสวบได้เด้อเพื่อนๆเด้อนี่ โอ้โห ตัวต่อไปภารกิจเสี่ยงตาย <laughs> โอ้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 ใจเย็นเด้อลูกเด้อมา เอ้ยอย่ามึงอย่าไปกินกันในนั้นนะ นี่นะครับ เอาไปรวมกันอยู่ดีๆแล้วกบหายหนึ่งตัวนี่โอ้โหได้ผ่าท้องออกแน่นอนเลยเอ้าเอ้ยตัวนี้ดูดิตาคนละสีนะเพื่อนๆนะเห็นป้าโคตรเท่ <laughs> ตาสีเขียวกับตาสีดำเป็นยังไงบ้างโอ้เท่มากๆเลยนะดูตัวนี้ปกตินะเพื่อนๆนะนี่เป็นไงอีกตัวโอ้เนตรวงแหวนเลยเนี่ยเอ้ยกูต้องไปเรียนวิชาเซียนแล้ว <laughs> โหมดเซียนกบนี่กบกูมีเนตรวงแหวนด้วยนะเพื่อนๆนะมาดูทรงตัวนี้จะจับง่ายโอ้แต่ก็ยากอยู่นะเพื่อนๆโอ้ยตัวนี้แรงเยอะนะเยอะสุดเลยตัวนี้โอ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 ้ดีที่ไม่ตกนะมา เรียบร้อยโอ้ดูทรงนะเพื่อนๆนะน่ารักมากๆเลยนะเอามารวมกันอย่างนี้นี่ก็แหมถ้าเลี้ยงรวมได้ถ้ามันไม่กินกันนะเอามาเลี้ยงรวมอย่างนี้เนี่ยก็น่าเลี้ยงเหมือนกัน ปะเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องทำความสะอาดนะครับขออนุญาตทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง โอเคนะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เสร็จภารกิจการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูน้องกบกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับได้กัดกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นมันดีกว่าไหมดูดีๆนะครับตัวนี้เนี่ยตามันมีสองสีเดินเพื่อนเด้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่มาเทียบให้ดูเอ้ยมาหน่อยมาหน่อยนี่เป็นยังไงอีกอุ้ยอุ้ย <laughs> ถ้าดูดีๆเนี่ยทุกตัวนี่จะเป็นตาสีเขียวทั้งสองข้างนะครับแต่ไอตัวด้านขวาสุดนะครับผมจะเป็นตาเขียวดำเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกพี่แกเริ่มพึงแล้วเนี่ยเริ่มแล้ว โอ้เริ่มเบ่งกล้ามแล้วเนี่ย เอายังไงดีเอ๊ะ อุ้ยโอ้ยแต่ละตัวดูแลยากจังเลยวะเนี่ย ดูมันดูมันแหมไม่โอ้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 ต้องระวังนิ้วนะเพื่อนๆนะถ้าลักษณะนี้ต้องระวังนิ้วเลยนะครับผมสวบขึ้นมาเนี่ยได้เลือดเลยทีเดียว ว้าวว้าว <laughs> โอ้ยโอ้ย เพื่อนเริ่มจะกลัวแล้วเนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มเริ่มจะกลัวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย เฮ้ยคุมยากนะพวกเนี้ยนะ ดูดิ ถ้าเกิดแบบมันจะว่ายังไงนะมันได้เบ่งกล้ามขึ้นมาแล้วก็โอ้โหคุมยากพวกนี้ มา ดูตัวนี้ดูตัวนี้นี่นี่นี่ <laughs> เอ้ยลูกพี่โอ้ยลูกพี่ตัวใหญ่ <laughs> ดูแต่ละตัวนี่ก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวน่าเกลียดสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะก็เหมือนน้องกบธรรมดานี่แหละนะแต่พฤติกรรมแบบนี้ของเขาเนี่ยก็คือการป้องกันตัวนะครับผมก็คือกลัวเราจะมาทำร้ายนั่นแหละก็คือจะส่งเสียงไล่ให้เราออกไปนะครับผมเราก็เลยจะเห็นว่าเขาก้าวร้าวแต่จริงๆแล้วคือพฤติกรรมการป้องกันตัวของกบนะครับเพื่อนๆนะ มาดูตัวนี้หน่อยนี่นี่นี่ <laughs> โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวว่าจะเก็บเลยนะเก็บดีไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยโชว์หน่อยเบ่งกล้ามหน่อยไม่เอากลัว <laughs> โอ้เจออีกตัวเข้าไปถึงกับวิ่งเลยตัวนี้ นี่ลูกพี่ใหญ่นี่คุมฝูงเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไปเพื่อนๆผมว่าผมจะเอาไปเก็บแล้วดีกว่าเนาะ เอามาย้ายเข้าบ้านน้องกบดีกว่านะครับผม มา อึ๊บขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกันนี่ตัวแรกกลับเข้าบ้านไป โอ้บายบายน้ำตาสองสีนะครับผม นี่ <laughs> มาตัวต่อไปโอ้ยขยับหน่อยดีกว่า มา อุ้ยบุ้ยจับยากอยู่นะ โอ้ยเกือบหลุดนะตัวนี้เพื่อนๆมาตัวต่อไป เอ้ย <laughs> เอาเริ่มแล้วตัวนี้เริ่มก้าวร้าวแล้วเนี่ยอ้าวอุ้ยผ่านไปได้ด้วยดีนะ ตัวสุดท้ายลูกพี่ใหญ่มาลูกพี่ <laughs> ยิ้มให้กล้องหน่อยดิเราอะ เอ้า โอ้ยจับยากเพื่อนๆนะมันสู้มือตัวนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆมาโอ้ย โอ้ยเหนื่อยนะครับเพื่อนๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อ